บุคคลผู้มีความปรารถนาลามกผู้เกียจคร้านผู้ละความเพียรผู้มีสุตะน้อย ผู้ไม่มีอาจาระอย่าได้สมาคมกับเราในที่ใดๆสักครั้งเลย พระสารีบุตรทั้งฉลาดขนาดนั้นนะท่านก็ไม่ต้องการคนปรารถนาลามกคนปรารถนาลามกก็คือคนที่ โอ้อวดคุณที่ไม่มีอยู่ในตนผู้ไม่มีศรัทธาคือโชว์ว่าตัวเองมีศรัทธาไม่มีศีลก็โชว์ให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองเป็นผู้มีศีลไม่ห่างคนนั้นๆได้อย่าสมาคมกับเราเลยอย่ารู้จักคนพนั้นเลยว่างั้น พวกเกียจคร้านพวกไม่ปรารภความเพียรพวกฟังน้อยก็เหมือนกันสุตะน้อยไม่ได้ยินได้ฟังก็อย่าคบกับท่านหรือผู้ไม่มีอาจาระคือไม่มีศีลทางกายทางวาจาเนี่ยก็อย่ามาคบหาสมาคมกับท่านเลยว่างั้นครั้งเดียวก็ไม่ต้องว่างั้น ส่วนบุคคลผู้มีปัญญามีสุตะมากมีเมธาผู้ตั้งมั่นด้วยดีด้วยศีลทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยสมถะทางใจนะก็คือมีศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาเนี่ยนะขอจงตั้งอยู่บนกระหม่อมของเราใครมีคุณอย่างนี้อยู่บนศีรษะท่านเลยว่างั้นยกย่องเคารพมากนะ เพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวกับท่านทั้งหลายขอความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ผู้มาประชุมกันในสมาคมนี้ ท่านทั้งหลายจงมีความปรารถนาน้อยสันโดษให้ทานทุกเมื่อให้มักน้อยกันนะคำว่ามักน้อยก็คืออย่ามักมากในปัจจัยสี่แต่ว่าแสวงหาคุณให้มากๆนะแสวงหาคุณธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ให้ทานทุกเมื่อ ผู้ใดสมบูรณ์ด้วยศีล สงบระงับมีสติมีความดำริชอบไม่ประมาท ยินดีแต่เฉพาะกรรมฐานภาวนาอันเป็นธรรมะในภายใน มีใจมั่นคงอย่างยิ่งอยู่ผู้เดียวยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ นักปราชญ์ทั้งหลายเรียกผู้นั้นว่าภิกษุเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นภิกษุก็ต้องมีศีลมีสงบระงับมีสติมีสัมมาสังกัปปะไม่ประมาทยินดีเฉพาะกรรมฐานที่เป็นสมถะวิปัสสนาเนี่ยนะมีจิตมั่นคงผู้เดียว แล้วก็มักน้อยสันโดษไม่คลุกคลีเนี่ยนะอย่างเงี้ยคุณธรรมของภิกษุละ ก็ต้องมีความประพฤติลักษณะนี้จึงจะเรียกว่าพระภิกษุ ภิกษุเมื่อบริโภคอาหารจะเป็นของสดหรือของแห้งก็ตามไม่ควรติดใจเกินไป ควรเป็นผู้มีท้องพร่องมีอาหารพอประมาณมีสติอยู่ การบริโภคอาหารยังอีกสี่ห้าคำจะอิ่มก็ควรงดเว้นเสียแล้วก็ดื่มน้ำอย่างนี้ก็เป็นการสมควรเพื่อจะอยู่สบายของภิกษุผู้มีใจปรารถนานิพพาน นะครับว่ามีใจเด็ดเดี่ยวในที่นี้ก็คือมีใจมุ่งนิพพานนั่นเองนะ ก็ก็บริโภคแค่นี้ก็พอสมควรแล้วละถ้าปรารถนานิพพาน ก็ถ้ามุ่งที่จะกินอย่างเดียวก็มุ่งกินมหาพูดอะนะจะได้นิพพานอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักคายมหาพูดออกซะบ้างว่างั้นนะก็กินให้มันน้อยหน่อยท้องพร่องเข้าไว้ว่างั้น แล้วก็จิตก็มุ่งน้อมไปหาอสังขตธรรมถ้ายังเพลิดเพลินในการกินอยู่ก็เท่ากับเพลิดเพลินในอะไรก็เพลิดเพลินในกายถ้าเพลิดเพลินในกายก็ต้องไปกินอย่างนี้อีกต่อไปนะเพราะฉะนั้นก็กินแค่พออยู่ได้ก็มีใจน้อมไปสู่พระนิพพาน อันหนึ่งการนุ่งห่มจีวรอันเป็นกัปปิยะนับว่าเป็นประโยชน์จัดว่าพอเป็นการอยู่สบายของภิกษุผู้มีใจเนี่ยมุ่งนิพพาน ก็จีวรที่ได้มาโดยชอบธรรมเช่นผ้าจีวรที่เป็นไปเก็บเศษผ้ามามาปะมานุ่งมาห่มมาย้อมเป็นต้นเนี่ยนะก็เพียงพอแล้วนะถ้าปรารถนานิพพานอ่ะ การนั่งขัดสมาธิก็นับว่าพอเป็นการอยู่สบายของภิกษุผู้มีใจมุ่งนิพพานเนี่ยนะ ก็นั่งเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วว่างั้นเถอะทำมุ่งนิพพานอ่ะ ภิกษุรูปใดพิจารณาเห็นความสุขโดยความเป็นทุกข์พิจารณาเห็นความทุกข์โดยความเป็นลูกศรปักอยู่ที่ร่าง ความถือมั่นว่าเป็นอัตตาในอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้มีแก่ภิกษุนั้น ภิกษุนั้นจะพึงติดอยู่ในโลกอย่างใดด้วยกิเลสอะไรเนี่ยนะ คือถ้าหากว่าพิจารณาเวทนาทั้งสามเนี่ยนะเห็นสุขเวทนาเป็นทุกข์เห็นทุกขเวทนาเหมือนกับลูกศร เห็นความไม่เป็นอัตตาในอุเบกขาเนี่ยก็จะไม่ติดในอุปาทานขันธ์คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเลย แล้วก็จะไปยึดกิเลสอะไรว่างั้น แล้วท่านก็กล่าวถึงตำหนิภิกษุผู้ ไม่มีคุณธรรมว่า ภิกษุผู้มีความปรารถนาลามกเกียจคร้านมีความเพียรเลวทรามได้สดับน้อย ไม่เอื้อเฟื้ออย่าได้มาในสำนักของเราแม้ในการไหนๆเลย จะมีประโยชน์อะไรด้วยการให้โอวาทบุคคลเช่นนั้นในหมู่สัตว์โลกนี้นะ ก็ไปสอนนะสอนคนที่มักมาก คนโอ้อวดนะเกียจคร้านไม่ความเพียรไม่อยากฟังไม่เอื้อเฟื้อโอ้ยมาก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะมาก็สอนเขาไม่ได้เพราะเขาไม่อยากรู้นะ ถ้ามาเขาก็เพื่อจะเทศให้เขาฟังอ่ะถ้าเขาไม่อยากรู้ไม่รู้จะมาทำไมเพราะอย่ามาเลยนะอยู่ที่บ้านอ่ะดีแล้วว่างั้นเพราะมาก็ไม่อยากฟังอยู่แล้วว่างั้น อันหนึ่งขอให้ภิกษุผู้เป็นพหูสูตเป็นนักปราชญ์มีจิตตั้งมั่นในศีลประกอบใจให้สงบระงับเนืองนิดจงมาประดิษฐานอยู่บนศีรษะของเราเถิดผู้ที่มีคุณธรรมที่พระพุทธเจ้ายกย่องอ่ะเออมาเถอะว่างั้น ภิกษุใดประกอบด้วยธรรมะเครื่องเนิ่นช้า ยินดีในธรรมะเครื่องเนิ่นช้าภิกษุนั้นย่อมพลาดนิพพานอันเป็นธรรมะเกษมจากโยคะอย่างเดียว ถ้าใครที่ประกอบด้วยตัณหามานะทิฏฐิยินดีหมกมุ่นมากๆในตัณหามานะทิฏฐิพวกนั้นยังไงก็พลาดนิพพานอยู่แล้วไม่ได้นิพพานแน่นอน ส่วนภิกษุใดละธรรมะเครื่องเนิ่นช้าได้แล้วเนี่ยนะละตัณหามานะทิฏฐิยินดีในอริยมรรค อันเป็นทางไม่มีธรรมะเครื่องเนิ่นช้า ภิกษุนั้นย่อมบรรลุนิพพานอันเป็นธรรมะเกษมจากโยคะอย่างยอดเยี่ยมนะถ้ายินดีในอริยมรรคนะยินดีที่จะละกิเลสก็แสดงว่าไม่นานก็ย่อมบรรลุนิพพาน